สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนอะ อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตอนนี้เราอยู่บ้านหนองหอย มาดูพ่อครับ พ่อทำอะไรทำงาน พ่อทำงานครับ เดี๋ยวจะให้พ่อไปทำบ้านให้อยู่สกลอยู่ครับ ค่าแรงแพงไหมพ่อ
เท่าไหร่ครับ200,000
<laughs> พ่อหล่อมากเลยทุกคนพ่อน้องแพรวอะ หล่อเด้อนี่ นี่ จ้างพ่อได้นะครับใครมีงานอะไร นี่
เอาพี่ตูนนะแพรไปไหนเหรอ
ไปซื้อส้มตำ นี่ฮะ อันนี้มาบอกที่ทำงานพ่อน้องแพรวโดนย่า
หนูไม่หนูเพิ่งรู้
นี่ฮะ แล้วไปนานมาก
ให้ค่ะ
ได้อะไรมาบ้างครับเนี่ย
ได้เกาเหลาสองอันนี้ตำ น่าจะอันนี้น่าจะตำทะเลมั้งมันมีกุ้ง
ตำป่า
ตำป่าเอออันนี้ตำซั่วอันนี้จีน
ตำข้าวปุ้นนี่ขายไม่ได้เลยเนาะ
แล้วก็อันนี้ขนมเอ๋ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็เกาเหลา
นะครับผมมาช่วยมาเลย เทเลยหิวหิวหิว
อย่าเพิ่งพวกกินพอ
ไม่ได้เป็นอ่ะ
อันนั่งกับพี่พลอย
นั่งหันละไม่ต้องนั่งกับ
มาแค่แบบพอนี่เนาะ
นั่งกับพี่พลอย
มันเปียกมัน
เวียกก่อนเรา
นั่งกับพี่พลอยตรงนี้
มานั่งครับ
บี้มานั่งกับ
จะนั่งกันตรงไหนครับ มากินครับ
พี่นี่ของพี่นะแบบนี้
กิน
เนี่ยมีน้ำอีกน้ำเอาน้ำไปเผื่อไหม
ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวสวย
เอาไปจะพอ
บิดแรกมันอยากกินเด้ข้าวสวย
อ๋อ
หิวหิวไปจม
เอาขอสวยมา
หิวสันนะจมมาสันจมจนเขาเปล่าแล้วเนาะ
เอาใส่เลยใส่เลย
ไหน
โอเค กะปินี่พี่เอ้ยกะปิพี่
มามากินข้าวกันครับ
ฟองสื่อมาแมงสื่อมา
โอ้ยบ้านจะกินหมดแล้วลูกเทอย่างนั้นน่ะ
ไอ้ไม่กินหมด กินมาเบิดนั่นน่ะ
เรียบร้อย
โอ้ยไม่ให้ที่กินเหมือนบ้าบักแกพอบักนั่น
มันบ่เบิดดอก
กินกับพลอย
กินน้ำมันเรา
กินกับนอกพอ คนไป
เดี๋ยวออกหยังเขาบ่กินดอก
เขาไม่กินไม่ต้องแกะ
เนี่ย กินน้ำหมก
หมกอะไรครับ
หมกหยก
แม่หนูกินเยอะเนี่ย
หมกหมู
หมูหมูกินไหมคะ
ครับ
ซื้อเขาซื้อเอา
แก้วใช่ไหม
ซื้อน้ำยาอีนะซื้อน้ำยา
เส้นแห้งไงส้มตำไง
ย่าเนี่ยน่ะน้ำปลาเฉย
ซื้อน้ำยาอีแป้ง
เขาใส่น้ำปลาเนี่ย
ไม่แป้งนะ
งั้นเดี๋ยวขอพี่ไปเอา
แล้วหนูช้อนไม่ลูกน้ำปลาที่ของลูกง่ายไปเอาน้ำปลา
ใครอะลุงอ่ะ
เต็มโต๊ะเลย ย่ามากินข้าวย่า
เอากินกินแล้วก็พอแล้ว
โอ้
มา
อันนี้ไม่ต้องแก้ออกมา
จางสิ
ป้าเป็นเค็มแท้
มันก็กินไม่ดีแล้วปัญญาแบบ
เอาผมไว้พวก
จะเป็นมึง
โอ้ เห็นตำข้าวปุ้นซื้อมาที่ถึงฝีมือแพรวอ่ะจะแซ่บกว่านี้
เอาไปพูดเยอะนะ
ไม่ชอบก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเราก็กินเรากินหมดแล้ว
ไม่ชอบลูกชิ้น
มันยื้อยาก
ไม่
เขียนที่ว่ากินคนน่ะ
กินไหมเนี่ย
อืม
ดูได้เลยอ่ะ
อืม
เป็นไงพี่ มันเหมือนแห้งไหม
ร้านนี้นะ
อย่าไปใกล้เสือซ้อนเจ้าน่ะเขา แล้วก็เขาพี่
น้ำแพ้วจะว่าไฟแย่
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ยังไม่กินไหม
เอาอีกกิน จะเช่าเรื่อง
แป้งพวกกินลูกชิ้น
ร้านไม่จะมันเรื่อง
ถ้าเกิดน้องแพรวมาเปิดร้านเนี้ยไม่ได้ขาย
ไม่คิดว่า
เนี่ยน้ำล้างมือเนี่ย
ไม่มีร้านอื่นแล้วมันปิดหมดแล้ว
จางมากครับ
ไม่ต้องกิน ชิมก่อน
อืม
จะเลย
แซ่บบ่ละอันมันที่เปิดท้องบ่ละอันบ่เนี่ย
ไว้ออกเอาส่วนคนสวยหน่อยน้องเลย
นี่
เอาคน
โอ้ยลูกชิ้น
กินไฟมันเด้อ
ลูกชิ้น
มันไม่มีหรอก
จางเนาะ
เดี๋ยวน้ำปลา
ก็กินแค่ ชอบกินด้วยนะ
น้ำปลา
นี่
อย่างนี้นะ
อันไหนจางนี่สิ
ฮะจางไหมยัง
จางทำไมยาก
อันไหนจาง
น่ากินจางเด้อ
เกินว่าโอเค
พอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตับหนึ่ง
น้ำที่เคยแพ้ ว่าไงเป็น อร่อย
อร่อยไหม
อยาก เราไม่ปรุงเหรอคะ
ครับ
เจ๊ก๋วยเตี๋ยวที่แบบเขาขายตามบ้านนอกอ่ะให้เยอะเยอะ
น้ำกิน
น้ำพริกจิ้มเปียก
น้ำกินกินของเลยไปกินส้มตำ
อร่อยไหม
กินทั้งหมดนี้เลย
ไม่มีหัวครับตู้เย็นอ่ะ
ยาย่าน
ทำมาทีก่อนจะเสีย
ถ้าไม่หมด
กินเนี่ยซ่อน
ยาย่านจะบ่เบิดนะครับ
อืม
กินเบิดเด้อได้เอาเมียแล้วอ้วนกินเด้อ
อันเอาแล้วที่มันล้างน่ะได้ปรุงหน่อย
เครื่องปรุง
อืมเอา
นี่นี่น้ำซุป
เอา
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนั่นแหละ
กะปิโอเคอยู่
ให้ที่ส่งมาเลยบอล
เออไปเจ้าแล้ว
นี่ซ่อนของแรกมันบอก
อร่อย
ใช่ไหม
เอา
ไม่เหมือนเราตำนะ
กินได้เหรอ ใช่ไม่เหมือนเราตำเลย แล้วเราตำไม่กินเลย
เพื่อน
มันแทงใจ ไม่ได้หนังใจ
แซ่บเลยพันหมดเลย ได้ไหม ขอถึงให้เลย
ถ้าหลายไม่เด็ด น้ำซุปมันก็ต้องถ้าหลาย นิ้วนักจ้ะ
บอยเยี่ยม
ที่แบบ
นิ้วนัก
อันบอกว่า
กินเบิร์ดแล้วลูกเอ้ยกินเบิร์ดเลย
ก็ไหนจะเซอันหิวแล้วนะอันไม่ไหวแล้วอันหิวแล้ว
เหรอ
จนเขาฝ่ายเนี่ย
โอ้ยยังเยอะแล้วไงหลังไอ้เนี่ยนั่งว่าเลยปั๊บลงทีว่า
โอ๊ย
กินอย่างนี้มันร้อน
นายหลังผมกินแล้วกินรถ ไม่กินต้องทีมุกซอยนะ
กิน
โอ้ไม่อยาก กินไปโ
อยากกินแบบลาบเต้ยอะไรเงี้ยแต่มันไม่มี
เหรอ
ผมไหม
กินจุ้ม
กินจุ่มที่
เนี่ยกับข้าว
แซ่บไหม อร่อยบ่
อร่อยไหมอ่ะ
มันแซ่บกว่ายาเห็ด
อืม
ยาเห็ดแซ่บกว่า
จาง
มันคักสุด
เนาะ
จางเนอะ
ยาเห็ดอร่อยกว่า
คือตอนมาให้รับป้ากินกบย่ากินกบไหม <laughs> ยกกบมาให้ย่าออกดีกว่า
ย่าบ่มีดอกนี้แต่ พวกลาบดิบพวกอีหยังดิบย่าเคยบ่กิน
ถ้าซื้อกบ
นี่เป็นยังไง
ให้ย่าออมกบไม่กินเป็นกบหรือออมกบ
พอดีเอาเลยพอนะ
อ้อมกบแล้วแซ่บ
นะ
งานยังมัก
เดี๋ยวผักเลยเดี๋ยวผักเลย
ออมกบนะย่าเนาะไปดูซื้อกบมา
ผักเลยกินเกี่ยวไป
หนูมาอ้อมกบเลย
ใบพริก
ยายคิดถึงเลยตาดำ
ใส่แบบนี้ เดี๋ยวพอกินเนี่ย
ไปกินแล้วพักกันนี่ก็บ่แหลกนะนังละ กินตอนหนึ่งตอนนี้ หาเดี๋ยวออกไปกัน
เงินบนก็มีเลย
เห็นว่าจะ
ไม่ชิม
ลูกชิ้นใส่ตรงนี้แหละ
กินไปบ่นไปทุกคนมัน แต่ว่ากินเสียดาย
เดี๋ยวพอเอาไปทำเลย
ไม่พอเลยบ้านเบื่อเดี๋ยว
เห็นเขาบอกพ่อว่าพ่อไปทำบ้านให้หน่อยซื้อกลค่าจ้างเท่าไหร่พ่อบอก200,000
หลายกว่าเฮ็ด
ไปหรือเปล่า
นะ
หนูก็ด้วยทางทำบ้านคุณพ่อไปกินเปล่า
ไปเราไม่เกลียไม่เอาตังค์เลยเหรอ
เคยมาแล้วสิ
บอกว่ามาเมืองไหนนี่เรียนตอนเจออยู่นั่นนะมีพายางมามันกดกินน้ำ
ไม่กดเป็นไง
กินมาทุกคน บ๊ายบาย
ผิด
เนี่ย
เนี่ยหันหน้ามาหันบอกนี่แค่ในห้องเนี่ยขัน
อัน
เนี่ยเอ้ย
ได้นี่ทางเนี่ยรถ
ทาง
กินได้แต่น้ำซุป
น้ำฝนอย่างนี้
เส้นบ่เป็นไรวะเส้น
เอาจุ่มก็ได้ กิน
อืม
หวาน
น้ำ จิ้มแล้วเหรอลูก
กินนั่นเดี๋ยวขอให้น้องๆหน่อยก็กินนี่เลยใจนะ
บ๊ายบายทุกคน ทั้งหมด
ไม่อยากกิน
มันเป็นเลย
มือของน้อง
ข้าวเต็มถ้วยแล้วกินไม่หมด ฮะ ช่วยตาทำงานดิ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดี